สวัสดีเพื่อนๆ SPECPHONE ที วี ทุกคนค่ะ วันนี้แอมก็พาเพื่อนๆเนี่ยมาอยู่กับ i-mobile IQ II กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ กับการอัปเดตใหม่ของ Android Marshmallow หกจุดศูนย์ ค่ะ ซึ่งการอัปเดตครั้งนี้นะคะ เจ้า Android หกจุดศูนย์ Marshmallow เนี่ยก็ช่วยเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ ให้กับ i-mobile IQ II เครื่องนี้จากที่เจ๋งอยู่แล้วเนี่ยก็ให้มันเจ๋งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ เริ่มต้นกันที่ฟีเจอร์แรกเลยค่ะ นั่นก็คือ Now on Tap นั่นเองค่ะ
ฟีเจอร์ที่ช่วยเราสามารถค้นหาข้อมูลต่างๆ ในหน้าที่เรากำลังใช้งานอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแชทหรือว่าดูเว็บไซต์ต่างๆ อยู่ เพียงแค่กดปุ่ม Home ค้างเอาไว้ ก็สามารถค้นหาข้อมูลที่เชื่อมโยงกันได้แบบทันทีค่ะ ตัวอย่างเช่น มีเพื่อนๆชวนไปดูหนัง แต่ว่าบังเอิญเราไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องมันเกี่ยวกับอะไร ใครแสดงฉายเมื่อไหร่ Now on Tap บน Android หกจุดศูนย์ ช่วยได้แน่นอนค่ะ สำหรับอันที่สองก็คือ App Permission ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยจากแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เข้ามาขอใช้ข้อมูลในเครื่องค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ไลน์ ต้องการจะใช้ข้อมูลรายชื่อในเครื่องของเรา ก็ต้องได้รับการอนุญาตเสียก่อน Instagram ต้องการใช้รูปในแกลเลอรี่ ก็ต้องให้เรากดตกลงก่อนเช่นกันค่ะ ซึ่งหากถ้าเป็น Android เวอร์ชันก่อนๆนั้น จะอนุญาตตอนติดตั้งแอปทั้งหมดเลย ซึ่งเสี่ยงที่แอปนั้นจะขโมยข้อมูลของเราไปได้ค่ะ App Permission แก้ไขเรื่องนี้ได้อย่างดีเลยทีเดียว สำหรับข้อ สาม ก็คือ Flex Storage ค่ะ ฟังก์ชันนี้ช่วยให้ผู้ใช้งาน i-mobile IQ II สามารถย้ายแอปพลิเคชันในตัวเครื่องไปไว้ใน micro เอส ดี card ทำให้หน่วยความจำภายในเครื่องนั้นไม่เต็ม ใช้งานเครื่องได้แบบลื่นไหลสบายๆเลยค่ะ และข้อที่ สี่ นั้นก็คือ Auto Backup and Restore ที่ช่วยเก็บรักษาข้อมูลของเราเอาไว้ ไม่ให้หายไปไหนนั่นเองค่ะ ซึ่งใน Android หกจุดศูนย์ Marshmallow จะบันทึกเอาไว้กับอีเมลของเราแบบอัตโนมัติค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆ Restore เครื่องใหม่ หรือว่าเปลี่ยนเครื่องใหม่ รายชื่อแอปพลิเคชัน รวมไปถึงการตั้งค่าต่างๆ จะถูกดึงกลับมาในทันที และฟีเจอร์ที่ ห้า ก็คือฟีเจอร์ประหยัดแบตอย่าง Doze ค่ะ จะทำให้โทรศัพท์มือถือของเพื่อนๆเนี่ยอยู่ในโหมด Sleep ทันทีเมื่อเราไม่ได้ใช้งาน และปิดแอปพลิเคชันที่ไม่จำเป็น แต่แอปพลิเคชันหลักอย่างอีเมล นาฬิกาปลุก การแจ้งเตือนแอปพลิเคชัน ที่เรายกเว้นเอาไว้ยังสามารถแจ้งเตือนได้ปกติค่ะ ช่วยให้ i-mobile IQ II เครื่องนี้ใช้งานได้นานขึ้นเยอะเลยค่ะ และสำหรับฟีเจอร์ที่ หก ก็คือการรองรับการใช้งานสแกนลายนิ้วมือ แต่เสียดายนะคะที่ i-mobile IQ II เครื่องนี้ไม่มีเซ็นเซอร์นี้มาให้ cut ค่ะ แต่เสียดายนะคะที่ i-mobile IQ II เครื่องนี้ไม่มีเซ็นเซอร์นี้มาให้ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่มีอย่าง Nexus หก พี หรือว่า Nexus ห้า เอ็กซ์ แล้วแล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ กับทั้ง หก ฟีเจอร์ที่มาพร้อมกับการอัปเดตใหม่ของ Android หกจุดศูนย์ Marshmallow แต่ถึงแม้ว่า i-mobile IQ II เครื่องนี้นะคะ จะใช้งานได้ไม่ครบทั้ง หก ฟีเจอร์นะคะ เพราะว่าด้วยข้อจำกัดของตัวฮาร์ดแวร์เองนะคะ ก็ถือว่า i-mobile IQ II เครื่องนี้เนี่ยเป็นมือถือราคาถูกอีกเครื่องหนึ่งที่ได้รับการอัปเดต Android หกจุดศูนย์ Marshmallow เหมือนกันนะคะสำหรับเพื่อนๆ คนไหนเนี่ยที่ทำการอัปเดตแล้วนะคะ ก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างค่ะว่าใช้งานทั้ง หก ฟีเจอร์แล้วเป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ